มีแห้งครับพี่น้องมีหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำช่องพญาวันลำเพิ่น Official ครับ
ของกลางนี่ ของกลางของ
พอดีสิย่างไปซื้อผงซักผ้าพี่น้องมาพ่ออีพ่อเฮาอยู่นี่ สวัสดีพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
ครับ
สวัสดี
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้ง
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวย อืม
สุขภาพแข็งแรงแต่ว่าหางบ่แข็งจักเที่ย
เออต้นน่ะกับพ่อกันนั่นล่ะ
พักกันเว้าเรื่องกันนะ
<laughs> เฮ้ยพอ
เออแต่ว่าเว้าเรื่องอันเดียวนั่นล่ะเจ้านี่
เอา อันบ่ถามเท่านี้ถามถามอีพอนี่ผู้ใดอายุหลายกว่ากันนี่ถามเท่านี่
เอา
เวลาเพิ่นผู้สูงพุ่นละ
เพิ่นเพิ่นผู้เจ้าของเฮียนเจ้าของท่านบ่ติ
ละ เจ้าของบ้านมันพุ่นละ
ฟ้านเฮียนก็ทรงเก่านี่พี่น้องมันโอ้ยเกี่ยวว่าทรงโบราณเก่าๆ
เออ เออ
แบบดั้งเดิมแล้วแม่พี่น้อง
เออ
จักปีแล้วพอว่าเท่า
อ๋อเจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปด
ครับ
โอ้ยเฒ่าก็พอแหลมตลกกันอยู่วงนี่สองปีนึงเราเจ็ดสิบหกพอแหลม
อืม เออพ่อแหลมบ่
เออแม่น
เจ็ดสิบหก
ยังยางฟงดงๆอยู่นั่นน่ะ
ว่าคัก
ว่าว่าถ้าเห็นสาวซ้ำน้อยนี่หาวซ้ำงัวน้อยถือฝน
โอ้ ยคือกันนั่นละสัน
หาวปานงัวน้อยถือฝน
เออ
เอ้ยของแท้
เออ
แสดงว่าเป็นบ่าวป่ะนี่ ที่พอเป็นบ่าวป่ะนี่
บ่
บ่บ่าวบ่โสดสิ
บ่ผมบ่โสด
เอาลูกเต้าเราได้ไปใส่หมดพอ
บ่มี
เขาก็เป็นครอบครัว
เอาไปทำมาหากินเนาะ
เขาก็อยู่กับ้ยาย
โอ ย นี่ผมเห็นเฮี้ยนสมัยเก่าพี่น้องอยากถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่ง
พ่อใหญ่แหลม
ขออนุญาตถ่ายนี่เด้อพอเอ้ย
เออ
โอ้เฮียนเรา
ฮัลโหลฮัลโหล
หายากนี่เฮียนทรงนี่
อืม
เอ้สุดยอดแล้วว่ะ
เดี๋ยว
เฮียนแบบโบราณ
ไปเบิ่งอยู่มาแล้วไปเบิ่งพ่อใหญ่แหลมอยู่กัน
ขนาดบันไดยังเป็นแบบนี้พี่น้อง
พ่อแหลมกัน
บ่แม่นว่าบ่มีเงินนี่แต่ว่าบ่เฮ็ดซื่อๆ แม่นบ่พอ
แม่น
แม่นบ่แม่นบ่ว่าบ่มีเงินนี่ลูกเต้าก็ไปทำการทำงานบ่อึดเงินทองก็ได้แต่ว่า
ก็เฮ็ดแตะปูนนั่นล่ะ
<coughs> หางมักแบบนี้
มากแบบนี้
ปูนล่ะเขาสมัยใหม่
เออ ฮักแบบมักแบบนี้เนาะนี่แหล้วมันสุดยอดไหมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้ต้นไร
ธรรมชาติ
แต่ว่ายามมื้อแลงยุงบ่คักปานหยังติพ่อ
ว่าเคยหน้าฝนคัก
เบิดเท่านั้น
เนาะอยู่ป่าแหม
แม่น
ผมว่านี่โอ้ย
คักเด้อนี่หน้าฝนมานี่เว้ย
อืมยามแรกบ่บ่บ่มีเท่าไหร่ดอก
ป่า
กลางมุ้งกินข้าวเลยเท่าเอ้ย
อืม
อยู่อยู่ไสล่ะครับนี่ขอโทษ
มานำหมอลำครับ
มันบ่ลาม
อยู่สาทางร้อยเอ็ดสารคามหมดแล้วครับ
นะครับ
มานำหมอลำมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แล้วผมอ่ะ
บ่
มานอนอยู่โรงเรียนหน่อยนะครับมันนั่น
เออ
บ่มีหม่องจอดรถอยู่วัด
เออเออเออ อืมเนาะจะคือ
เพิ่นเป็นบุญประจำปีที่พ่อเพิ่นเฮ็ดซุปีบ่ครับ
แต่ว่า ครูปี
บุญพระเวทบุญเดือนสี่นี่แหละเนาะ
บุญประจำปีเพิ่นน่ะ
บุญเดือนสี่นี่แหละอยู่อำเภอเดชอุดมพี่น้อง
ครูปีครูปีเลย อืม
บ้านใหญ่เติบเลยผมย่างมาเมื่อคืนจะว่า
โอ้ยโอ้ย
จักหมู่บ้านนี่พ่อ
สี่หมู่เต็งอยู่ทาย
ปา ดสี่หมู่ซ้ำพ่อ
อืม
ผมย่างมาจากโรงเรียนกิโลกว่าแม่
<laughs>
ว่าฮอดวัดจะว่าขาลาเพียงแซงมา
ตะกี้มันเจ็ดร้อยหลังคา
ปาด
รวมเบิด กูมือหลายกว่าเก่าอีก
ตอนนี้พันกว่าแล้ว
พันพันเกินแล้วเดี๋ยวนี้พันเกินแล้ว
คันแยกเป็นฮอดสี่หมู่บ้านใครตัวบ่สองพันพุ่นน่ะ
เออเกือบเสียเสียเลยสองพันพุ่นละ
มันโดนหลายปีแล้ว
ขนาดออกไปอยู่ทงหน้าน้ำไหนนี่
นั่น
ทงหน้านี่ก็เจริญซ้ำกันก็อยู่บ้าน
แม่น
กันว่าว่ากลัว
อยู่ทุ่งนาซุมื้อคนนิยมไปอยู่ทุ่งนามันเงียบสงบดีเนาะ
ทงหน้าแล้วไฟก็เข้าแม่นบอกหมดทุกตายเลย
เออต่อไฟไปแล้วก็สำบายดีบัด
สำบายอยู่ทงอยู่หน้าโอ้ยมีแต่บ้านหลังงามๆเลยอยู่หน้า
ผู้ใดมักกินเหล้ากินยาเปิด ไผมักกินเหล้ากินยาเปิดเพลงร้องลงไปเพลงอะ
เออ หุ่นอยู่ทางหน้าบ่ได้รบกวนไผสำบายเขาเจ้า
เออ แม่น อยู่ในบ้านจั่งซี้ล่ะแต่ว่าอยู่นำบ่แบบอีพ่อเลาก็ดีนี่
เออ อยู่บ้านกับพวกผู้เฒ่าหรอก
อ้าผมมักแต่เรือนทรงสมัยเก่าโบ
อืม
แต่ว่าโบราณดอกพี่น้องว่าได้อยู่ดอกเนาะอีพ่อเลาบ่ได้แพงดอก
โอ้ยว่าดู
เออคือจั่ง คือจั่งอั่นสามสิบสี่สิบปีขึ้นหลังไปนี่แหมแต่บ่แม่นนี่พ่อเลามักความมักแบบนี้เนาะ
มักเรื่องนี้
มักแบบสมัยเก่า
อืมสมัยโบราณ
นี่แหละครับ
แห่งอยากให้เว้าคนสิถือโบราณนำทั้งแต่มันมาดูดโทรศัพท์เป็นบ่มัน
แม่น แม่นอยู่พ่ออยู่จั่งซี้แหล้วมีความสุขดี
พอ วนพอเว้า
ว่าแต่บ่มีหนี้เนาะพ่อ
วนพอเว้าใส่เจ้าเด้
เออว่าแต่บ่มีหนี้ก็พอ
แล้วอยู่จั่งซี้ล่ะฝันได้เลขจักเที่ยบ่บาดนี้
คุยบ่บ่บ่
บ่ฝันเลย
บ่
คาแต่นอน
เออ ซื้อยามใดก็เสียเงินยามนั้น
นอน
อัน
เนี่ย
นอนแล้วนอนว่าบ่ได้ฝันบัดนี้แหม
ที่ว่า
เออเรื่องเรื่องฝันบ่จัก
เพิ่นบอกเพิ่นบอกใส่กูว่าเอาโทรศัพท์มาถ่ายบ่แม่นลูกมันแฮ่งใส่เทคนิคเบิดทุกคนอย่าว่าสร้างมัน
เออลืมฝัน เออ
มีแต่ลูกแต่ลูกเรื่องผู้เฮ็ด
อยู่ สรุปคือว่าอยู่ผู้เดียวว่าซั่นเถาะตอนนี้
เอออยู่กับยาย
อ๋อยายอยู่ไสยายยังอยู่นำกันอยู่นี่บ่
อยู่กับยายสอง ยายอยู่ด้วยกัน
แม่น
อ๋ออยู่วัดพู้นติ
บ่ยายไปเสาดอกเหมือนกัน
อ๋ออยู่เฮือนนี่ละแล้วบ่ไปแล้วปวดเอวแล้ว
อ๋อ
บ่ฟังเทศน์ดอกเราเจ็บเอวแล้ว
โอ้ยสุดยอด
เออ เนี่ยเนี่ยนอนก็หุ่นมาจับ
แล้วถือเสียมลูกหันตัวหัน
ลงไป
อ๋อ
นี่
ไปหาข่าว
หาคาเถอะ
โอ้ยไปหาข้าวตัว
มันมันใกล้มีหนองน้ำมีอั่นเอ้อมีห้วยมีคลองบ่หม้องเขาเจ้าตึกส้อนญ้อนแหได้มีบ่พ่อ
ว่ามีแล้วหอมเลยเดี๋ยวนี้
ว้าย
หลายเลย
บ่บ่บ่แม่นหนองนี่เดะครับเอาเอาแบบเป็นคลองน้ำอยู่
เป็นข้องน้ำ
ว้ายหลาย
เป็น
น้ำ
โพด
ห้วยเป็นหยังไหมครับ
น้ำโดมนี่
เออ
หือ
รถกูอยู่ใกล้ๆนี่
นี่น้ำโดมอยู่ข้างวัดนี่
น้ำล้มน้ำอะไรอันนี้
นี่โดม
น้ำ
เออ
นี่ฝาก
โดมลำมะลิ
เลย
ฝากวัดนี่
เลยอั่นเลยอั่นหนองนี่ไปแม่นบ่ครับ
เออ
แม่น
ข้าวไฟ
ก็โดมนี่แล้ว
น้องนี่กับโดมนี่มันติดกันเลย
ลูกย่างไปหันก็ขึ้นขาหันหัน
น้ำน้ำลึกบ่พ่อ
ว่าย
ย่างไปหันก็ขึ้นขาก็โดมย่าง
กับแม่น้ำโดม
ว่าให้
ไปหัน
เดี๋ยวนี้
เขาเขาตึงตัว
ถึงน้ำไหนเดี๋ยวนี้
ไอ้เลยเลยวัดน้อยไปนั่นติแม่นบ่
นี่ติดวัดเลย
ติดวัดพอดี
นี่
อ๋อ
รถตัวนี้นี่ใกล้ๆ
ข้าเจ้าสิไปนี่ย่างไปนี่เหยียบไว้มันก็ได้โดม
เอาคันเลิกหลายผมก็ลงบ่ได้เดะ แบบเป็นห้วยบ่มีติ
บ่เป็นแนวมึงจะซื้อ
โอ้ยเนี่ยมันจะเจ้าจะถ่ายรูปถ่ายมาหา
เออ
อ๋อ
พญานาค
นี่อยู่วาง
เออถ้าพญานาคก็
ไปโดม
พญานาคนี่
อยู่หัน
แห่งงาม
ทาลง
อ๋อครับ
ทา
แห่งงาม
เอ
ลงโดม
ตัว
ผมว่าสิไปซักเสื้อผ้าซะก่อนจั่งสิย่างเลาะ
อย่างเรากำแพงไปหันไปทายพญานาคให้เบิ่งน้ำโดม
มีตาลงอยู่
เจ้าย่างรอไปหา
ไหลลงอยู่ ไหลลงอยู่
เอิ้นว่าโดมว่าติ
เออน้ำโดมแม่น้ำโดม
น้ำโดมอ๋อ
น้ำโดมหน่อยน้ำโดมใหญ่
สุดยอดแรงพี่น้อง
น้ำโดมใหญ่
แม่น้ำโดม
คนมาถ่ายเอาหลายอยู่ตัว
นี่ผมผมก็เห็นอยู่ว่าหั้นแต่ผมบ่ทันเข้าไปผมว่าสิไปย่างไปซื้อผงซักผ้ามาซักเสื้อผ้าซะก่อนจั่งสิย่างไปดอก
หลาย
มันไหลลงไปเลย
นี่กันพงสภาก็ไปนี่ละซอยนี่
ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปอั่นย่างไปไทเรือนอีพ่อก่อนสนใจเรือนแล้วเอ้าผู้ใดซั้นอยู่นี่
ไปอืม
เอ้อเจ้าของ
เจ้าที่เพิ่น
เจ้าของเก่าเพิ่นติ
เจ้าของเก่าเพิ่นเจ้าที่เพิ่น
เอาเอาขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อครับเด้อเจ้าของเก่า ต้องโบราณแท้อีหลีพี่น้องเสาเราก็ยังเป็นเสาแบบเก่าเลยครับนี่ นี่ครับเป็นครัวอยู่นี่นี่แหละก็ยังอยู่อั่นเขาเห็นในคลิปในประเทศลาวไหมพี่น้อง ขออนุญาตพอแล้วเด้อพี่น้องอย่าดราม่าเด้อขออนุญาตเรียบร้อยแล้วครับ ขอเราไทยแล้ว สุดยอดแล้วแบบนี้มีความสุขแบบบ้านสวนแท้ครับเป็น บ้านสวนของแท้ครับหลังบ้านนี่มีแต่สวนนะต้นบักมี่ ต้นไม้ต้นไหลแนวอยู่ต้นของอยู่ของกินเป็นป่าเลยครับนี่ บ้านสวนของแท้ครับ ว่าต้นนี้มันเป็นตะขอเรียกแม่นเลยเพราะว่า <laughs> เห็นไหม เขาไปได้หนีไหม
ไปโล
มันหก
พวกเราอยู่ที่สิยอม
ยุ่งโอ้ฝนประทันในหุ่มปะไหนบอกนั่นดอกพอยุ่งอะไร แต่ฝนลงคักๆสิเอา สนุกยังไงถือใส่รถไปซื้อกับดังฮะนี่
ดังแล้ว
โอ้ยเล็กหน่อยมันเล่น
ที่รถจะสนุกใส่มันก็ดังที่ละบาท
กินข้าวกินน้ำไปแล้วพอ
คนยังหลาย
เออ
กินแล้ว
รถยังหลาย
กินแล้วกินแล้ว
คือมันแก่มันถอนแล้วถอนไป
ถอนแล้ว
<laughs> โอ้ยพอเรา
ถอนจนวิ่งล่ะ
อีพอเราสารซุม เราเราสารของขลังเลยนี่นี่ของขลังแท้
ถอนของขังแล้ว
ซุม
สามย่างไก่
อ๋อฝีมือ
ถอนของขัง
นี่แหละนี่สารของขลังแท้ครับซุม นี่ครับเราสาร อันนี้เข่งที่เขาเขาเจ้าใส่ไก่ไปขายตลาดต้นนี่พอ
นั่นละนั่นละเขาเอิ้น
แบบนี้เนาะ บ่บ่เป็นซุมยังก็เอิ้นยังก็พ
ย่างไก่ เขาเอิ้นย่างไก่
อย่าง
ย่างไก่ใส่ซุ่มไป
ห้างหรือย่างก็พ
ย่าย่า
ย่าง
อย่างไก่
ใส่
ก็ถาม
ไก่ไปขาย
เฒ่าแก่พ่อแม่ก็บ่ฮู้เนี่ยคนหนุ่มเอิ้นผู้ใดมาเห็นก็ว่าซุ่มเลยผมเห็นก็ยังว่าซุ่มอยู่เนาะ
กันทุ่มกันขึ้นต้นของขัง
ผู้เกิด ผู้เกิดอันไม่ใหญ่รุ่นไหมบ่ฮู้เนี่ย
เขาเอิ้นย่างย่างใส่ไก่ไปขาย ซุ่มเขาบ่ต้องการเขาใส่สอบปุ๋ยไปโลด
ย่าง ย่างไก่เออว่ามันสิตายเด้พอ เออคันคันใส่สิมันบ่ตายเด้
ไปหอดบ่ขายก็ตายตัวโลดแล้ว
นี่ครับเฮียนละเฮียนอยู่พอแล้ว ย่างมาสะดุดตาแล้วก็ขอแวะขออนุญาตแล้วไทย มันบ่ค่อยเห็นแล้วนะครับเป็นแต่บ้านปูนบ้าน
ลักษณะ
ทันสมัยไปแล้ว บ้านลักษณะนี้มันบ่ค่อยมีหรอกไหมครับ
บ่ค่อยมี
โอ้ยสุดยอดแฮงบ้านนี้พอแล้วอยู่ ขอบคุณหลายๆนะพอเด้อที่ไปขออนุญาตไปอันซื้อผงซักผ้าก่อนขอบคุณหลายๆครับ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ตรงไปก็เลี้ยวซ้ายเด้อ
เห็นแล้ว
ครับครับครับ
เลี้ยวซ้าย
ครับผมไปแล้วครับ
บ้านเขาขีดตัวตัวสายกลางบ้านนั่นละ
ครับครับครับ
ขีดสลาเนี่ยสลา
ที่เฮียนเล่าครับ ผ้าสียางไปซื้อผงซักผ้ามาซักผ้าจักหน่อยพี่น้อง โอ้ยแล้วก็มีรถอยู่ตัวนี้โอ้ยของแต่เห็นว่าได้ยางมาทางนี้ โอ้มีรถจอดอยู่เฮียนเธอเลยตัวนี้ว่าธรรมดาเด้เราก็ได้ลูกเต้าเราก็มีเงินอยู่แต่ว่าเราบ่เฮ็ด เราบ่อยากสร้างใหม่เราอยากได้แบบ ทรงเก่าแบบนี้ว่าซั่นว่ามันมีมนต์ขลังนี่เด้ เอาโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูน